รัสเซียยูเครนเดี๋ยวลองดูอีกว่ารัสเซียหลังจากประกาศพร้อมที่จะโจมตี ประเทศที่ให้ขีปนาวุธกับยูเครนมาใช้โจมตีรัสเซียทั่วยุโรปนาโต้นะหลายประเทศ พร้อมที่จะตกเป็นเป้าของรัสเซีย
ค่ะ
นะ ในขณะเดียวกันอิสราเอลเมื่อวานนี้ครับโอ้โหถูกกลุ่มติดอาวุธฮิซบอลเลาะห์ ถล่มหนักสุดตั้งแต่ทำสงครามกันมา ฮิซบอลเลาะห์นี่ยิงจรวดกว่าสองร้อยห้าสิบลูกนี่ฮะ อันนี้ไม่ใช่บั้งไฟครับจรวดครับ นะข้ามพรมแดนเลบานอนเข้ามา คือเรียกได้ว่าปูพรมหลายพื้นที่ทั่วอิสราเอล ทั้งภาคเหนือตอนกลางแล้วก็ใกล้กรุงเทลอาวีฟด้วย
ค่ะ
มีรายงานว่าในกรุงเทลอาวีฟเองเลยด้วยฮะ ถูกถล่ม
อืม ค่ะ
ไอรอนโดมสกัดได้แค่บางส่วน นะแล้วที่ลงพื้นดินจำนวนมากครับ
ค่ะ
อิสราเอลเปิดเผยว่าจรวดจำนวนมากตกใส่ เมืองไฮฟา ศูนย์กลางทางเศรษฐกิจภาคเหนือ แล้วก็เมืองนาฮาริยา นะและก็คาฟาบรูม ที่ส่วนจรวดบางลูกตกใส่อาคารบ้านเรือนหลายแห่งใกล้กรุงเทลอาวีฟเทลอาวีฟคือเมืองหลวงนะครับ คือก่อนหน้านี้ฮิซบอลเลาะห์เขาประกาศเอาไว้ว่า เมื่อคุณโจมตีเบรุต เทลอาวีฟจะโดนโจมตีตอบโต้
อ๋อ ประกาศก่อนหน้านี้แล้ว
ประกาศก่อนหน้านี้แล้วครับ
ค่ะ ซึ่งการโจมตีครั้งล่าสุดของฮิซบอลเลาะห์ก็มีขึ้นนะคะ ก็เพื่อตอบโต้ที่เครื่องบินโจมตีอิสราเอลทิ้งระเบิดลงใจกลางกรุงเบรุตเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ และนี่ก็คือการตอบโต้ ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง
ครับ
ยี่สิบเก้า คนนะคะ ที่อิสราเอลเนี่ยไปถล่มก่อน
ที่ ที่เบรุตใช่ไหมมีคนเสียชีวิตยี่สิบเก้า
ใช่
คนเบรุตนี่อยู่เลบานอน
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะทางฮิซบอลเลาะห์ซึ่งอยู่ในเลบานอนเนี่ยเขาเลยเอาคืน นะ แล้วในคลิปเจาะลึกตะวันออกกลางฮะลงคลิปคลิปนี้ระบุว่านี่คือกลางกรุงเทลอาวีฟฮะ จะเห็นได้ว่าจรวดเนี่ยมาเลยฮะ นะ แล้วลงกลางกรุง
อืม
นะ นี่ฮะ อันนี้เห็นลอยข้ามไป
ค่ะ
นะ นี่อันนี้คือเหตุการณ์ที่อิสราเอลนะ ในขณะที่อิสราเอลในขณะนี้ก็ยังคงเดินหน้าปฏิบัติการต่อไป แล้วก็เรื่องของการโจมตีตอบโต้ระหว่างอิสราเอลกับเฮซบอลเลาะห์เมื่อวานนี้ที่เราให้ดูภาพนะไอรอนโดมของอิสราเอลนี่มีปัญหาแต่ การโจมตีจากทางฮิซบอลเลาะห์เนี่ย นะก็สามารถเข้าถึงเมืองใหญ่ๆของอิสราเอลได้นะ นี่คือภาพเพิ่มเติมจากเจาะลึกตะวันออกกลางครับ เป็นภาพการโจมตีเทลอาวีฟ ด้วยมิสไซล์ของเฮซบอลเลาะห์
ค่ะ
นะอันนี้ไม่ใช่ไอรอนโดมเลยฮะ เนี่ยฮะ
นี่เป็น missile ลงมาเลย
แล้ว ไม่ได้ถูกสกัดโดยไอรอนโดม
ค่ะ
เพราะฉะนั้น อันเนี้ยมันทำให้คนอิสราเอลเนี่ย ขวัญผวาครับจากที่เคยมั่นใจว่าโอ้โหเรามีสหรัฐหนุนหลังโอ้โหเรามีไอรอนโดม เพราะฉะนั้นเราปลอดภัย
อืม
ไม่ใช่เสมอไปแล้วทีนี้ เนี่ยอันนี้หลายๆเหตุการณ์นะฮะอันนี้เทลอาวีฟนะแล้วก็ อิสราเอลเนี่ย กับเฮสบอลเลาะห์เนี่ยแน่นอนมีการโจมตีกันไปโจมตีกันมา แล้วเฮสบอลเลาะห์เนี่ย คือมีการประกาศกติกาเอาไว้ว่าถ้ามีการโจมตี ย่านดาฮียาชานกรุงเบรุตเฮสบอลเลาะห์จะเอาคืนที่เมืองท่าไฮฟา แต่ถ้าอิสราเอลโจมตีโจมตีเบรุตเฮสบอลเลาะห์จะเอาคืนกลางกรุงเทลอาวีฟ แล้วก็เกิดขึ้นจริงๆฮะ เนี่ยฮะ ก็ได้มีการโจมตีตอบโต้กลับมาถึงกรุงเทลอาวีฟฮะ
อืม
เนี่ย อันนี้คือภาพที่กรุงเทลอาวีฟนะฮะ นะเป็นการโจมตีจากทางฝ่ายเฮสบอลเลาะห์ซึ่งอยู่ในเลบานอนฮะ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ไม่มีความปลอดภัย แม้กระทั่งเมืองหลวง นะ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะในสงครามระหว่างอิสราเอล นะ กับกลุ่มก่อการร้ายที่อิสราเอลเรียก
ค่ะ
รัสเซียยูเครนแล้วก็อิสราเอลนะกับกลุ่มชาติ
เลบานอน
อาหรับบางชาติ
ค่ะ
นะทีนี้สถานการณ์ล่าสุด บรรลุข้อตกลงในการหยุดยิงแล้ว นะแต่จะมีผลเมื่อไหร่ นะอันนี้เดี๋ยวติดตามรายละเอียด ส่วนชีวิตคนไทยซึ่งเป็นผู้ใช้แรงงานในอิสราเอลทีนี้ ข่าวนี้เป็นข่าวดีสำหรับผู้ใช้แรงงานไทยในอิสราเอลฮะ
เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
จะได้ไม่ต้องวิ่งหลบระเบิดอีกต่อไป
อืม
ถ้าต่างฝ่ายต่างบรรลุข้อตกลงนะเรื่องการหยุดยิงนะ แต่นี่คือภาพเมื่อวันที่ยี่สิบหกฮะเมื่อวานนี้เองครับ เป็นภาพจากแฟนเพจ หนุ่มอีสานเมืองช้างไปทำงานอยู่ที่โน่น นะแล้วเขาตั้งข้อสังเกตเลยนะช่วงหลังนี่นะ นะคือปล่อยให้ตกมากกว่าจะสกัด
อ๋อ
ไอรอนโดมอ่ะในอิสราเอลอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตรงกับที่เรารายงาน
เขาเขา
นะว่า มีการยิง จากกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอนเนี่ยถล่มเข้าไป
อืม
เกือบจะทั่วประเทศอิสราเอลอ่ะ
ค่ะ ไอรอนโดมก็บางทีก็รับไม่ทันก็มี
เออจนกระทั่งนี่นี่อันนี้คือคลิปที่ผู้ใช้แรงงานไทยในอิสราเอลเนี่ยถ่ายเอาไว้เองนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้ฮะ
เอาแล้วพี่น้องมาหมด เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ โอ้ โอ้เขาเขาเขา นั่นเด้นะ นี่แม่ตกเขานี่แม่ใกล้ๆเฮานี่แม่
นี่เป็นคลิปของหนุ่มอีสานเมืองช้างนะครับ
กูมุดนี่
นะแล้วบอกเลยว่าช่วงหลังเนี่ย
คัสมอนมุดนี่ดาว
ปล่อยให้ขีปนาวุธที่ยิงมาเนี่ยตกลงไปในพื้นที่มากกว่าที่จะสกัด ก็สอดคล้องกับภาพรวมนะ คือคนถ่ายคลิปก็เห็น ข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์ในจุดที่เขาอยู่
นี่ไง
แต่ภาพรวมก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแม้กระทั่งในเมืองหลวง
ตัวนั้นคัสมอนเฮานี่แม่
ค่ะ
แม้กระทั่งในเมืองอย่างเมืองไฮฟาอย่างนี้
อืม
นะเพราะทางฮิซบอลเลาะห์เนี่ยก็เปิดฉากเอาคืนเต็มรูปแบบเหมือนกัน
ค่ะ
มาหมด
เพราะทางอิสราเอลเนี่ยโจมตีเข้าไปที่เบรุต
อืม
เขาก็ซัดกลับเลยบางวันสองร้อยกว่าลูก
โอ้โฮ
นะ เพราะฉะนั้นหลังจากเจอโต้กลับหนักๆอย่างนี้
ค่ะ
สหรัฐอเมริกาก็บอกว่าเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่อิสราเอลนี่ไม่เข้าร่วมนะ
อืม
เดี๋ยวจะวางมือแล้ว
อืม
นะก็จะปล่อยให้โดนัลด์ทรัมป์มาจัดการ นะล่าสุดบรรลุข้อตกลงฮะนายก เบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลออกแถลงการอย่างเป็นทางการทางโทรทัศน์ ว่ารัฐบาลสนับสนุนข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอน สหรัฐอเมริกาเป็นคนกลางในการเจรจา ข้อตกลงฉบับนี้ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีด้านความมั่นคงแล้ว และจะส่งต่อไปยังคณะรัฐมนตรีชุดใหญ่ เพื่อพิจารณาอนุมัติต่อไป ภายใต้ข้อตกลงฉบับนี้กำหนดให้ทั้งอิสราเอลและฮิซบอลเลาะห์ต้องถอนกองกำลังทหารออกจากเลบานอนตอนใต้ เป็นระยะเวลาหกสิบวัน โดยฮิซบอลเลาะห์จะประจำการอยู่ทางเหนือของแม่น้ำลิตานี ห่างจากชายแดนไปทางเหนือประมาณสิบเก้าไมล์ กองทัพเลบานอนและกองกำลังชั่วคราวของสหประชาชาติในเลบานอนจะเข้ามารักษาความมั่นคงในพื้นที่ เนทันยาฮูบอกว่าข้อตกลงฉบับนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญสำหรับอิสราเอล ที่ยังสามารถแทรกแซงทางการทหารได้หากพบภัยคุกคามจากฮิซบอลเลาะห์ อันนี้คือฝั่งเนทันยาฮูแถลงนะครับ และในขณะเดียวกันเจาะลึกตะวันออกกลางแฟนเพจ ได้นำเสนอคลิปนี้ แล้วก็บอกว่าคลิปนี้คือความเห็นของสื่อของอิสราเอลเอง เขาบอกว่าอิสราเอลเป็นฝ่ายขอเจรจาหยุดยิง
הבוקר אנו
นั่นหมายความว่า
רואים
อิสราเอลในปีนี้
דיבורים על כשהם מצטטים
อืม
มองไม่เห็นความต่างเลยกับอิสราเอลในปี สองพันหก
מי שמבקש הסכם
นัยยะของเขาก็คือ
הוא
อิสราเอลเอาชนะฮิซบอลเลาะห์ไม่ได้แล้วยอมเจรจา
במזרח התיכון,
อืม
อันนี้คือ
האמריקאים ורוצה להפסיק את
มุมมอง ของผู้สื่อข่าวอิสราเอลรายหนึ่ง
חיזבאללה צריך
ค่ะ
นะที่เจาะลึกตะวันออกกลางแฟนเพจนำมาลงฮะ
לבקש את זה, אבל ישראל מבקשת את זה קודם.
นะ
תוצאות המלחמה כרגע.
ทีนี้ประเด็นนี้ที่น่าสนใจหลังจากนี้คือ กรณีนี้เป็นรายงานข่าวมาบรรลุข้อตกลงแต่รายละเอียดเนี่ยระบุแต่เพียงเรื่องฮิซบอลเลาะห์กับ อิสราเอล นะว่าต้องถอนกำลัง แต่ ยังไม่ได้พูดถึงปาเลสไตน์เลย
อืมกลุ่มที่ถูกถล่มอย่างหนักเหมือนกันนะ
เออแล้วอิสราเอลที่บุกในฉนวนกาซาแล้วยังดำเนินการอยู่จนถึงวันนี้แล้ว ยู เอ็น บอกว่าให้ยุตินี่นะ
อืม
ไม่อยู่ในสมการอันนี้นะล่าสุดนะเท่าที่ปรากฏเนื้อหาออกมานะครับ
อืม
แล้วถ้าไม่หยุดอย่างนี้แล้วฮิซบอลเลาะห์เขาจะหยุดเหรอ แล้วกลุ่มอื่นๆที่แสดงออกเพื่อให้อิสราเอลเนี่ยยุติการโจมตีปาเลสไตน์จะหยุดเหรอ อันนี้คือสถานการณ์ที่ต้องติดตามยกถัดไป นะแต่ถือว่าเบื้องต้นเป็นสัญญาณที่ดีดีกว่าไม่หยุดเลยสักครู่ นะเพราะว่าพี่น้องไทยเราก็อยู่ในอิสราเอลเยอะนะ
อิสราเอลแล้วก็กลุ่มเฮสบอลเลาะห์ที่อยู่ในเลบานอนมีการตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาถึงขนาดมีข่าวว่าแรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลเนี่ยเสียชีวิตไปด้วยนะคะ
ครับ
ปรากฏว่าล่าสุดนะคะประธานาธิบดีโจไบเดนได้แถลงข่าวนะคะว่าตอนนี้เนี่ยอิสราเอลแล้วก็เลบานอนจะบรรลุข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลแล้วก็เฮสบอลเลาะห์ค่ะโดยข้อตกลงหยุดยิงนั้นจะเริ่มมีผลตั้งแต่เวลาตีสี่นะคะเอ่อซึ่งมันเป็นการยุติการตอบโต้ข้ามพรมแดนที่เกิดขึ้นมาประมาณหนึ่งปีแล้วก็การหยุดยิงนี้จะมีระยะเวลาหกสิบวันค่ะโดยวิธีการคือโจไบเดนบอกว่าอิสราเอลเนี่ยเขาจะค่อยๆถอนกำลังออกจากเลบานอนและประชาชนทั้งสองฝากฝั่งก็จะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยสวัสดิภาพแต่ก็มีเงื่อนไขว่าหากว่ากลุ่มเฮสบอลเลาะห์นะคะละเมิดข้อตกลงอิสราเอลนั้นมีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวเองตามกฎหมายระหว่างประเทศโจไบเดนนั้นบอกนะคะว่าตามข้อตกลงนี้นะคะกองทัพเลบานอนเนี่ยจะเข้าไปควบคุมพื้นที่บริเวณชายแดนทางตอนใต้นะคะซึ่งอยู่ติดกับอิสราเอลซึ่งเป็นจุดที่กลุ่มเฮสบอลเลาะห์เนี่ยปักหลักอยู่นะคะผู้นำของสหรัฐยังได้ออกแถลงการร่วมกับเอมานูเอลมาครงค่ะผู้นำของฝรั่งเศสว่าข้อตกลงหยุดยิงนี้นะคะถูกออกแบบให้ทั้งสองฝ่ายยุติความเป็นปริปักษ์แล้วสหรัฐและฝรั่งเศสเนี่ยก็จะช่วยสร้างหลักประกันว่าทั้งสองฝ่ายจะปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงแล้วก็จะเดินหน้าในการป้องกันความขัดแย้งแล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็มีข่าวนะคะว่า The Times of Israel เนี่ยรายงานว่ากองทัพนะคะได้มีการประกาศเตือนประชาชนนะคะให้อพยพออกจากพื้นที่ในขณะที่สำนักข่าวทางการของเลบานอนนะคะได้รายงานว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทางตอนใต้ของเลบานอนนั้นโดนโจมตีแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปจำนวนมากในขณะที่ฝั่งของอิสราเอลผู้นำนะคะนายกของอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูค่ะได้ออกมาประกาศว่าคณะรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงของเขาจะอนุมัติข้อตกลงหยุดยิงกับกลุ่มฮามาสแต่ย้ำนะคะว่าสงครามยังไม่จบแล้วอิสราเอลก็จะตอบโต้ด้วยถ้ามันมีการละเมิดข้อตกลง เขาให้สามเหตุผลหลักที่ตัดสินใจในการหยุดยิงนะคะหนึ่งก็คือเขาบอกว่าตอนนี้มันมีภัยคุกคามจากอิหร่านและสองก็คือเพื่อให้กองทัพได้หยุดพักหายใจได้เติมเสบียงอาหารแล้วก็ยุทโธปกรณ์แล้วก็สามเขาต้องการที่จะแบ่งแยกสมรภูมิทุกอย่างออกจากกันนะคะว่าอันนี้คือกลุ่มฮามาสนะอันนี้คือกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นะจะได้ไม่มีสงครามหลายหน้าเกินไปค่ะ
ครับจากสงครามที่ใช้เรื่องของอาวุธสู้รบกันนะครับสงครามการค้าก็เรียกว่าน่าสนใจทีเดียวเมื่อโดนัลด์ทรัมป์นั้นประกาศผ่านแพลตฟอร์ม Truth Social เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับบอกว่าคำสั่งประธานาธิบดีที่เขาจะลงนามในวันแรกที่เข้าทำงานหลังพิธีสาบานตนรับตำแหน่ง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือคำสั่งเก็บภาษีสินค้าจากเม็กซิโกแคนาดาทุกชนิดในอัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จนกว่าทั้งสองประเทศจะหยุดการไหลทะลักของผู้ลักลอบเข้าเมืองและยาเสพติดโดยเฉพาะเฟนตานิลนะครับ โพสต์ โพสต์ของโดนัลด์ทรัมป์ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีการลงรายละเอียดเจาะจงมากที่สุดเขาจะเดินหน้าวาระทางเศรษฐกิจอย่างไรหลังจากชูเรื่องภาษีเป็นส่วนหนึ่งในสำคัญในคำสัญญาว่าอเมริกาต้องมาก่อนในยุคสมัยของประธานาธิบดีโจไบเดนช่วงหนึ่งผู้อพยพผิดกฎหมายทะลักเข้าสหรัฐมากเป็นประวัติการณ์เกินกำลังของหน่วยงานดูแลชายแดนแต่ว่าการข้ามแดนผิดกฎหมายก็ลดลงอย่างฮวบฮาบหลังจากไบเดนออกกฎในคุมเข้มชายแดนเม็กซิโกก็เข้มงวดกวดขันมากขึ้นสหรัฐเป็นตลาดสินค้าส่งออกของเม็กซิโกเนี่ยกว่า แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ และเป็นตลาดส่งออกของแคนาดาราวๆ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามตัวเลขเมื่อปีที่ผ่านมานะครับการขู่เก็บภาษีใหม่ของทรัมป์ดูเหมือนว่าจะละเมิดกรอบความตกลงการค้า ยู เอส เอ็ม ซี เอ ที่สหรัฐเม็กซิโกและแคนาดาทำการค้าขายแบบปลอดภาษีระหว่างกันอย่างไรก็ตามหลังโพสต์เรื่องภาษีแล้วแหล่งข่าวในแคนาดาเปิดเผยว่าทรัมป์ได้สนทนาทางโทรศัพท์กับนายกรัฐมนตรีจัสตินทรูโดหารือเรื่องการค้าและความมั่นคงชายแดนกล่าวว่าเป็นการหารือที่ดีและทั้งสองจะพูดคุยต่อไปขณะที่วิลเลียมไรท์อดีตประธานสภาหอการค้าต่างประเทศในแคนาดาก็บอกว่าทรัมป์อาจใช้คำขู่เก็บภาษีกระตุ้นให้เกิดการเจรจาเงื่อนไขใหม่เพื่อเป็นไปตามกรอบข้อตกลง ยู เอส เอ็ม ซี เอ กันใหม่การประกาศของทรัมป์ก็ฉุดให้ดอลลาร์สหรัฐเทียบดอลลาร์แคนาดาแข็งค่าขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และก็เพิ่มขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเปโซเม็กซิโกนะครับส่วนจีนทรัมป์ก็ระบุว่าเขาได้พูดคุยกับจีนหลายครั้งเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดโดยเฉพาะเฟนตานิลที่เข้าไปในสหรัฐปริมาณมหาศาลแต่ไม่เคยมีความคืบหน้านะครับทั้งนี้บอกว่าจีนนั้นผิดสัญญาที่ไม่ได้ใช้โทษประหารกับนักค้ายาเสพติดนะครับแล้วก็บอกด้วยว่าเขาเองนั้นก็จะขึ้นภาษีศุลกากรสินค้าจีนในอัตราสูงสุดคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าเอ่อเรียกว่าเทียบเนี่ยนะครับสูงกว่าสมัยแรกที่เก็บแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอเป็นแบบนี้ครับหลิวเพิ่งหยูโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนประจำสหรัฐก็ออกแถลงการเลยนะครับว่าในประเด็นที่สหรัฐประกาศจะตั้งกำแพงภาษีสินค้าจีนก็เชื่อว่าความร่วมมือด้านการค้าและเศรษฐกิจก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งจีนและสหรัฐและบอกว่าไม่มีใครที่จะได้รับชัยชนะในสงครามการค้าหรือว่าสงครามภาษีที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นกำลังจะก่อขึ้นครับ
รัฐบาลของอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยได้คุยกัน
ครับ
ปัดฝุ่นแผนที่จะส่งทหารของตนเองเข้าไปร่วมรบในสมรภูมิยูเครนเพื่อสู้กับรัสเซียนะคะจริงๆข่าวนี้เนี่ยไม่ใช่ข่าวใหม่เพราะว่าย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาประธานาธิบดีของฝรั่งเศสเอมานูเอลมาครงได้มีการโยนหินถามทางเรื่องนี้มาแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยทางเยอรมนีเนี่ยคัดค้านอย่างหนักปรากฏว่า ล่าสุดนะคะเมื่อนายกรัฐมนตรีของอังกฤษเดินทางไปที่กรุงปารีสเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมามีรายงานข่าวว่าผู้นำของทั้งสองประเทศได้คุยกันอีกแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะหนังสือพิมพ์เลอมงของฝรั่งเศสนะคะรายงานข่าวนี้ค่ะว่าอังกฤษและฝรั่งเศสได้มีการเริ่มการเจรจาอีกครั้งเกี่ยวกับการส่งทหารไปช่วยยูเครนรบกับรัสเซียเลอมงเนี่ยรายงานนะคะว่าจริงๆแล้วแผนนี้เนี่ยเอมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสเคยประกาศเอาไว้ว่าฝรั่งเศสยินดีเลยที่จะส่งทหารไปช่วยรบในยูเครนแต่ว่าแผนดังกล่าวเนี่ยโดนคัดค้านจากเยอรมันจนกระทั่งล่าสุดค่ะต้นเดือนที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีเคียร์สตาร์เมอร์ของอังกฤษไปที่ปารีสไปฝรั่งเศสแล้วได้เจอกับเอมานูเอลมาครงก็เลยมีการเจรจากันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็คาดการณ์ว่าถ้าจะต้องส่งกองกำลังเข้าไปเนี่ยก็จะมีหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นช่างเทคนิคไปช่วยซ่อมอาวุธแล้วก็เป็นสิ่งที่อังกฤษเนี่ยก็เคยทำอยู่แล้วรวมไปถึงการส่งทหารรับจ้างนะคะเข้าไปช่วยรบกับรัสเซียแบบเปิดหน้าเลยนะคะในขณะที่เจ้าหน้าที่ของอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสนะคะก็ออกมาย้ำแย้มนะคะนิดหน่อยว่าการส่งกองกำลังทหารบางประเภทเนี่ยอยู่ระหว่างดำเนินการจริงๆค่ะรวมไปถึงย้อนกลับไปก่อนหน้านี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของฝรั่งเศสนั่นก็คือชองโนเอลบาโรเคยให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี นะคะนักข่าว บี บี ซี ก็ถามเรื่องนี้แหละปรากฏว่าชองโนเอลบาโรไม่ปฏิเสธความเป็นไปได้ด้วยนะคะนี่เรียกได้ว่าเป็นการยกระดับความตึงเครียดหลังจากที่อังกฤษส่ง Storm Shadow แล้วยูเครนยิงเข้าไปในรัสเซียรวมไปถึงฝรั่งเศสก็ไฟเขียวให้ใช้ Scalp อี จี ยิงเข้าไปในรัสเซียได้
ครับในขณะที่โฆษกกระทรวงมหาดไทยของเยอรมนีก็ได้ออกแถลงการณ์นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเปิดเผยว่ารัฐบาลนั้นกำลังทำแผนสร้างศูนย์หลบภัยทั่วประเทศเพื่อเตรียมความพร้อมในกรณีที่การสู้รบระหว่างรัสเซียยูเครนนั้นขยายวงกว้างกลายเป็นสงครามใหญ่โดยรัฐบาลนั้นจะดัดแปลงสถานีรถไฟใต้ดินอาคารจอดรถใต้ดินและอาคารสาธารณะบางส่วนให้เป็นศูนย์หลบภัยพร้อมกันนี้แนะนำให้ประชาชนเปลี่ยนห้องใต้ดินและโรงรถภายในบ้านตัวเองเป็นบังเกอร์หลบระเบิดซึ่งหลังจากที่โครงการดังกล่าวแล้วเสร็จทางการก็จะจัดทำเป็นแอปพลิเคชันให้ประชาชนนั้นติดตั้งเพื่อเวลาเกิดเหตุจะได้สามารถหลบภัยใกล้ตัวได้ทันเวลาเยอรมนีนั้นเนี่ยเป็นประเทศที่ผ่านสงครามมาแล้วและเคยมีบังเกอร์หลบภัยมากกว่า สองพัน แห่งทั่วประเทศส่วนใหญ่นั้นก็ยกเลิกการใช้งานไปแล้วยังใช้ได้เพียง ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า แห่งและสามารถรองรับผู้หลบภัยได้เพียง สี่แสนแปดหมื่น คนจากประชากรทั้งสิ้น แปดสิบสี่ ล้านคนซึ่งมีไม่เพียงพอนะครับแถลงการดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่สหรัฐอังกฤษและก็ฝรั่งเศสไฟเขียวให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซียเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้รัสเซียเองก็ตอบโต้ด้วยการยิงขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกพิสัยกลางรุ่นใหม่ล่าสุดถล่มภูมิภาคดานิโปรก่อนหน้านี้เซเลนกี้นั้นเคยขอเยอรมนีตามรอยสหรัฐด้วยการไฟเขียวให้ ใช้ขีปนาวุธนำวิถีทอรัสซึ่งยิงได้ไกลมากกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรโจมตีรัสเซียแต่ว่านายกรัฐมนตรีโอลาฟโชผู้นำของเยอรมนีนั้นก็ปฏิเสธเพราะไม่ต้องการให้เยอรมนีเข้าสู่สงครามโดยตรงกับรัสเซียท่ามกลางเสียงเตือนของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนะครับบอกว่าจะตอบโต้ชาติพันธมิตรที่จัดหาขีปนาวุธพิสัยไกลให้กับทางด้านยูเครน
อืมแหมมันเครียดจริงๆนะคะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยหลายประเทศทั่วโลกหลายภูมิภาคนะคะก็มีการประชุมหารือเพื่อที่จะทำให้สงครามเนี่ยมาเดินหน้าเข้าสู่การเจรจาอย่างเช่นก่อนหน้านี้มีข่าวว่ารัฐบาลของสหรัฐเนี่ยไฟเขียวให้มีการส่งทุ่นระเบิดสังหารบุคคลไปให้กับยูเครนทางกัมพูชาเองเขาก็มีการเรียกประชุมกันนะคะเป็นการประชุมติดตามความคืบหน้าสนธิสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลค่ะแล้วก็ปรากฏว่าในการประชุมครั้งนี้เนี่ยก็มีการแสดงออกหลายอย่างรวมไปถึงในแถลงการของเลขาธิการสหประชาชาติอันโตนิโอกูเตเรสนะคะได้มีการประณามภัยคุกคามจากทุ่นระเบิดหรือว่ากับระเบิดค่ะคนที่อ่านแถลงการนั้นก็คืออามิดาซอลเซียอาลิสเจบานาคนนี้เป็นผู้ช่วยเลขาธิการสหประชาชาตินะคะเข้าร่วมการประชุมคัดค้านการห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่ส่งไปยูเครนนะคะโดยผู้ช่วยเลขาธิการนาโต้เนี่ยได้มีการอ่านแถลงการของกูเตเรสค่ะในรายงานฉบับนั้นเนี่ยได้ยกย่องการทำงานในการกำจัดรวมไปถึงการทำลายรุ่นระเบิดสังหารบุคคลทั่วโลกแล้วก็ยังบอกด้วยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยไอ้เจ้าทุ่นระเบิดหรือว่ากับระเบิดตัวนี้เนี่ยมันคือภัยคุกคามรวมไปถึงประณามการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลค่ะกูเตเรสยังเรียกร้องให้ประเทศที่ลงนาม หกสิบสี่ ประเทศเนี่ยนะคะหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ประเทศปฏิบัติตามอนุสัญญาดังกล่าวคือย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสหรัฐเนี่ยได้มีการส่งทุ่นระเบิดไปให้กับยูเครนเพื่อที่จะใช้ในการโจมตีรัสเซียแต่แม้ว่านานาชาติจะเรียกร้องว่ายูเครนอย่าใช้เจ้าทุ่นระเบิดนี้นะแต่ทางรัสเซียเองก็ประกาศนะคะว่าเขาจะไม่ทำลายทุ่นระเบิดที่ได้มาจากสหรัฐสำนักข่าว เอ เอฟ พี นะคะรายงานว่าเจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมของยูเครนซึ่งได้เข้าร่วมการประชุมที่กัมพูชาด้วยนะคะนั่นก็คือเยฟเฮนนี่คิปชิกให้สัมภาษณ์ว่ายูเครนนั้นจะไม่รักษาพันธสัญญาที่ลงนามเอาไว้โดยยืนยันว่าเขาจะไม่ทำลายทุ่นระเบิดที่ได้
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ